ตอนที่390ซื้อกลับไปเป็นของเล่นให้หนูได้ไหม เช้าวันรุ่งขึ้นเจียงเสี่ยวไปพาเจียงชานไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าที่สนามด้านข้างเกสต์เฮาส์หงซาน หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงเจ้าตัวเล็กก็หายใจหอบและเริ่มบ่นเจ็บขาป่าป้าค่ะหนูวิ่งไม่ไหวแล้ว เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเมื่อวานหนูวิ่งครึ่งชั่วโมงและวันนี้หนูก็วิ่งครึ่งชั่วโมงด้วยหากหนูหยุดในเวลานี้ก็เท่ากับว่าหนูทำซ้ำสิ่งที่หนูทำเมื่อวานนี้เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดาไม่มีความก้าวหน้าก็เพราะพวกเขาทำแต่สิ่งที่ทำเมื่อวานซ้ำๆทุกวัน ชานชานหนูอยากเป็นคนธรรมดาหรืออยากเป็นคนที่ไล่ตามความก้าวหน้าทุกวัน เจียงชานอ้าปากค้างและพูดว่าแน่นอนหนูต้องอยากไล่ตามความก้าวหน้าอยู่แล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็วิ่งต่อไปอีก5นาทีถ้าวันนี้หนูวิ่งมากกว่าเมื่อวาน5นาทีหนูจะไม่ได้ทำซ้ำสิ่งที่หนูทำเมื่อวานนี้หนูกำลังมีความก้าวหน้าเข้าใจไหม เจ้าตัวเล็กพยักหน้าหนูเข้าใจค่ะแต่หนูเหนื่อยมากจริงๆนะ เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างเคร่งขรึมว่าชานชานความเหนื่อยล้าเป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งแต่ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ต้องแลกกับความก้าวหน้าของหนู เรื่องการยอมเสียหนึ่งสิ่งเพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งนั้นเจียงชานน้อยยังคงไม่เข้าใจเรื่องซับซ้อนพวกนี้ แต่สิ่งที่ต้องแลกเป็นหลักสูตรที่จำเป็นในชีวิต ในโลกนี้ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าเราจะเลือกอะไรเราจะต้องยอมเสียในสิ่งที่สอดคล้องกัน หากเราเลือกที่จะสู้สิ่งที่เราต้องแลกคือการทำงานหนักและลดเวลาในการสนุกกับชีวิตหากเราเลือกที่จะนอนไม่ทำงานสิ่งที่ต้องแลกมาอาจเป็นคุณภาพชีวิตในอนาคตของเราหรือโอกาสในชีวิต ทุกอย่างจะมีราคาในตัวของมันเอง ทุกอย่างมีราคาแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งนี้และผู้ที่ตระหนักถึงสิ่งนี้จะประเมินความคิดและพฤติกรรมของตนตัดสินใจเลือกและท้ายที่สุดจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการด้วยต้นทุนที่น้อยลง เจียงเสี่ยวไปใช้โอกาสนี้ให้ความรู้แก่ลูกสาวเรื่องการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ต้องแลกในขณะที่บอกเหตุผลง่ายๆบางอย่างแก่ลูกสาวของเขาแล้วกระตุ้นให้เธอวิ่งต่อไปอีก5นาที ดูสิวันนี้เราวิ่งเพิ่มอีก5นาที เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วเจียงเสี่ยวไปให้ลูกสาวของเขาหยุดวิ่งแล้วเปลี่ยนมาเดินช้าๆแทนก่อนที่จะเอ่ยปากชื่นชมเธอ ป่าป้าคะวันนี้หนูมีความก้าวหน้าบ้างไหมเจ้าตัวเล็กถามด้วยความเมื่อยล้า หนูก้าวหน้าแล้วเจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและกล่าวว่าดูสิเราวิ่งนานขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เราได้รับความสุขจากความก้าวหน้าความรู้สึกของความสำเร็จและสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้นมันเยี่ยมยอดมากเลยใช่ไหมล่ะ หนูก็ว่ามันค่อนข้างดีเหมือนกันเจ้าตัวเล็กพูดอย่างมีความสุข เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้มาวิ่งเพิ่มอีก5นาทีและก้าวหน้าไปทีละเล็กละน้อยทุกๆวันเมื่อทำสะสมอย่างต่อเนื่องความก้าวหน้าของเราก็จะยิ่งใหญ่แล้ว เจ้าตัวเล็กพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่นานนักเจ้าตัวเล็กก็ดูสงสัยและเริ่มนับนิ้ววิ่งเพิ่มวันละ5นาทีวิ่ง10วันก็เพิ่มไป50นาทีวิ่ง100วันเท่ากับเพิ่มไป500นาทีวิ่ง1ปี หลังจากคำนวณได้สักพักจู่ๆเธอก็อุทานออกมาป่าป้าแบบนี้ในอนาคตหนูไม่ต้องวิ่งตลอดทั้งวันเลยหรือคะ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเสียงดังเขาลูบหัวลูกสาวของเขาแล้วพูดว่าชานชานความคืบหน้าในการวิ่งตอนเช้าไม่ได้หมายถึงการเพิ่มเวลาวิ่งตลอดเวลาเพราะชีวิตของเรามีอะไรให้ทำมากกว่าแค่การวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า เมื่อเราวิ่งได้1 ชั่วโมงความก้าวหน้าที่เราไล่ตามไม่ใช่เวลาแต่เป็นความเร็วหากวันนี้เราวิ่งเร็วกว่าเมื่อวานนั่นก็คือความก้าวหน้าเช่นกัน การเพิ่มความเร็วในการวิ่งกับการเพิ่มเวลาในการวิ่งล้วนเป็นความก้าวหน้าได้เหมือนกัน เมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่งเราจะต้องติดตามประสิทธิภาพการวิ่งเช่นวิธีวิ่งอย่างไรให้ง่ายขึ้นและแม้แต่สามารถเรียนรู้ความรู้บางอย่างขณะที่เราวิ่ง สรุปก็คือทิศทางความก้าวหน้าของเราไม่คงที่และต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และเป้าหมายของเราเอง